เด็กมาเก็บผักค่ะ เก็บผักสวนคุณย่า
นี่ไงสองอันแล้ว
อ่า อ่า ดึงเลยค่ะ โอเค
นี่ไง
เอาอีก อ่ะ เอาหอมอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ผักชีสองต้น เราไปทำน้ำจิ้ม
นี่ไงสองต้น
นี่นะคะ ผักนั่งดีๆค่ะ หุบขาหน่อยค่ะ อ๋อ ปีออก
นี่ได้แล้ว
<laughs> เออ นั่นแหละค่ะ
อ่ะนี่
โอ้โห อ่ะ โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะ โอ้โห ผักสวนคุณย่างามมากค่ะ อืม
อ้อมดึงยังไง
เออ ดึงเลยลูกดึงอึดอึด
เพราะว่า
เออ นั่นแหละ อืม
อ่านี่
พอแล้ว พอแล้ว เอาหอมอีกต้นหนึ่ง เอาหอมอีกต้นหนึ่ง
หอม นี่นี่หอมนี้ไหนหอมอ่ะ
นี่ไงคะ หอม เนี่ยค่ะ หอม ต้นหอม
อันนี้เหรอ
จ้า เขาเรียกต้นหอม
ต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่ง ดึงเลย อึ๊บ เออ พอแค่นั้นแหละ
เยอะมาก
ไม่เป็นไร
อันนี้ได้ไหม
อ่ะ อันนี้ผักอะไรเอ่ย
ผักกาด
คุณย่า
ผักกาด
ผักสลัด นี่คุณย่ากำลังเก็บผักสลัดให้น้องออมออม
กาด นี่
อืม ผักสลัดนะคะ
นี่
อ่า ผักสลัด
อันนี้อันนี้เน่า
เอาไปห่อปลาค่ะ วันนี้เราจะทำเมี่ยงปลากินกันนะคะ อ่ะโอเค ไว้แค่นี้ เอาน้องออมบ๊ายบายค่ะ น้องใบหม่อนบ๊ายบายค่ะ